สวัสดีค่ะ ชื่อนางมะลิวรรณ ทองคำ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ เริ่มบรรจุรับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2528 ที่โรงเรียนกู่แก้ววิทยา อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เป็นเวลา 3 ปี แล้วก็ย้ายไปที่โรงเรียนโนนหันวิทยายน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เป็นเวลา 20 ปี จากนั้นก็ย้ายมาที่โรงเรียนพิศาลปุณณวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เป็นเวลา 15 ปี รวมเวลารับราชการ 40 ปี คติประจำใจคือทำวันนี้ให้ดีที่สุด ข้อคิดในการทำงานคือมืออาชีพไม่ใช่แค่มีอาชีพ ความประทับใจที่มีต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นคือ ทุกครั้งที่เข้าไปติดต่องานที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จะได้รับการต้อนรับอย่างเป็นกัลยาณมิตร ทุกคนให้การต้อนรับอย่างดีให้คำแนะนำชี้แจงจนงานทุกอย่างที่ไปติดต่อสำเร็จ เข้าใจชัดเจนดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรักที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแลดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกั ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป